กู่พันนา จังหวัดสกลนคร หนึ่งในอโรคยาศาล สิ่งก่อสร้างที่เป็นสถานพยาบาลในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ที่มาไกลถึงอีสานเหนือในเขตจังหวัดสกลนคร กู่พันนาตั้งอยู่ที่บ้านพันนา ตำบลพันนา อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอสว่างแดนดินประมาณ 12 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากตัวจังหวัดสกลนครประมาณ 70 กว่ากิโลเมตร กู่พันนาเป็นศาสนสถานประจำอโรคยาศาล หรือสถานพยาบาลที่สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 18 ตรงกับสมัยบายนในศิลปะขอม หรือสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรขอม ซึ่งเป็นหนึ่งในอโรคยาศาลที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 โปรดให้สร้างขึ้นจำนวน 102 แห่งในเส้นทางจากเมืองพระนครมายังเมืองสำคัญต่างๆ ทั่วราชอาณาจักร กู่พันนาประกอบด้วยสิ่งก่อสร้างที่เป็นรูปแบบเฉพาะของอโรคยาศาลดังนี้ สระน้ำ อยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของตัวศาสนสถาน กรุขอบสระด้วยศิลาแลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยรอบศาสนสถานมีกำแพงแก้วศิลาแลงล้อมรอบ โดยมีทางเข้าสำคัญที่เรียกว่าโคปุระ ซึ่งเป็นทางเข้าที่มีขนาดใหญ่ และเป็นทางเข้าทางเดียวทางด้านทิศตะวันออก ได้รับการบูรณะในสภาพที่สมบูรณ์ ด้านในกำแพงแก้วประกอบด้วยปราสาทประธานสร้างด้วยศิลาแลงทรงสี่เหลี่ยม สภาพไม่สมบูรณ์หลงเหลือแค่ส่วนของเรือนธาตุ ส่วนบนหลังคาปราสาทและมุขที่ยื่นออกมาด้านทิศตะวันออกพังหายไป มีทางเข้าทางด้านตะวันออก ด้านอื่นทึบตัน อาจสร้างเป็นประตูหลอกแต่ยังไม่เสร็จ ส่วนด้านข้างของมุขทำเป็นหน้าต่างกรุขอบด้วยหินทราย มีบรรณาลัยตั้งอยู่มุมกำแพงด้านในทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เหลือเพียงฐานศิลาแลง ปัจจุบันมีการใช้พลาสติกสีดำกรุขอบให้เป็นสระน้ำ และวางไหไว้ตรงกลางพื้นที่ของฐานบรรณาลัย อาจต้องการดัดแปลงให้เป็นน้ำพุ สิ่งก่อสร้างทั้งหมดสร้างด้วยศิลาแลง เฉพาะตรงกรอบประตูและทับหลังของตัวปราสาทเท่านั้นที่ใช้หินทราย จากการขุดแต่งโบราณสถานกู่พันนาของกรมศิลปากร ในพุทธศักราช 2542 ได้พบโบราณวัตถุสำคัญ ส่วนใหญ่เป็นประติมากรรมหินทราย ได้แก่เศียรพระวัชรธร ชิ้นส่วนของพระโพธิสัตว์วัชรปาณีทรงครุฑ พระยมทรงกระบือ ชิ้นส่วนของท่อนพระกรของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ซึ่งเป็นรูปเคารพในศาสนาพุทธนิกายมหายาน ซึ่งเป็นศิลปะขอมแบบบายน ราวพุทธศตวรรษที่ 18 หรือราวพุทธศักราช 1720 ถึง 1780 กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนกู่พันนา เป็นโบราณสถานแห่งชาติในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ 52 วันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2478 และกำหนดขอบเขตที่ดินโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษาเล่ม 99 ตอนที่ 172 วันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2525 เป็นพื้นที่ประมาณ 4 ไร่ 1 งาน 33 ตารางวา